สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้โมก็จะมาแชร์สูตรทำครีมบำรุงผิวหน้าค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ช่วยทำให้ผิวอิ่มน้ำช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระจุดดำด้วยค่ะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือผงขมิ้นค่ะ ถ้าใครที่แพ้ผงขมิ้นก็ใช้เป็นผงธนาคารหรือว่าเป็นผงสมุนไพรตัวอื่นก็ได้นะคะ ในสูตรนี้นะคะเราจะใช้ผงขมิ้นปลายช้อนหรือว่าครึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้ baby oil ว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ เพื่อที่เราจะทำการผสมกับผงขมิ้นนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เซรั่มผงขมิ้นค่ะ สำหรับ baby oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาก็มีวิตามินอ e ที่สูงมากเลยนะคะ ที่ช่วยในการป้องกันแสงแดด ช่วยลดฝ้ากระจุดดำช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวใสขึ้นด้วยนะคะ ในสูตรนี้เราจะใช้ baby oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เทให้ท่วมผงขมิ้นเลยนะคะ ใส่ลงไปให้ท่วมผงขมิ้นเลยนะคะ กะปริมาณได้ตามต้องการเลยค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรากรองเอาเฉพาะน้ำของผงขมิ้นค่ะ ก็ใช้กระดาษทิชชู่หรือว่าผ้าขาวบางกรองก็ได้นะคะ หลังจากที่เรากรองเอาน้ำของผงขมิ้น หรือว่าแยกเอาน้ำของผงขมิ้นแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราใช้เจลวัสลีนค่ะสำหรับเจลวัสลีนเขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ ในสูตรนี้เราจะใช้เจลวัสลีน 1 ช้อนชาค่ะ หรือว่ากะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ใครที่อยากจะเติมวิตามินซีเข้าไปอีกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อครีมที่สวยมากเลยค่ะสำหรับสูตรนี้ถ้าทำไม่หมดก็เก็บไว้ตามอุณหภูมิห้อง หรือว่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ใครที่อยากจะทำเก็บไว้เยอะๆก็ได้นะคะ ก็ทำเก็บไว้ในกระปุกได้เลยค่ะ ก็ทำเก็บใส่ในกระปุกครีมได้เลยนะคะ
สำหรับขั้นตอนวิธีการใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้ทาบำรุงผิวหน้าของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ทาบางๆนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอแล้วก็หลังมือของเราด้วยนะคะ ทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ตื่นเช้ามาค่อยล้างออกนะคะ สูตรนี้ล้างออกง่ายนะคะ ไม่ทำให้เหนียวหน้าค่ะ และก็สูตรนี้นะคะก็ยังใช้เป็นมาร์กหน้าได้นะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นมาร์กหน้าก็มาร์กหนาๆทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที หลังจากนั้นค่อยใช้กระดาษทิชชู่หรือว่าสำลีเช็ดออกก่อนแล้วค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้านะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่ใช้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้ก็สามารถที่จะใช้ทาบำรุงผิวหน้าของเราหรือว่ามาร์คของเราได้ทุกคืนนะคะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้ค่ะ ส่วนคนที่มีผิวที่แพ้ง่ายก็ควรที่ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ